สวัสดีจ้าทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้ขอเสนอเมนู ต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดอง จะทำยังไงไปดูกันเลยจ้า จะทำ ต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมูนะ แล้วก็มีกระดูกหมูจ้ะก็หั่น เป็นชิ้นพอดีคำก็แล้วแต่เลยจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะ แล้วก็มี ผักกาดดองนะใช้ผักกาดดอง2ถุงกระดูกหมูเนี่ยกิโลนึง น้าใช้ที่มีพริกด้วยนะ เพราะว่าน้าอยากให้ได้มีรสเผ็ด แล้วก็มีเกลือจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมทุบกับพริกนะ น้าจะอยากให้น้ำซุปมีรสเผ็ดไง ถ้าบ้านใครที่มีเด็กก็ไม่ต้องใส่พริกลงไป ส่วนเอาจ้ะ ก็กระเทียมใส่นะ แล้วก็หมู เพราะหมูนะเคี่ยวนาน เดี๋ยวน้าจะเคี่ยวหมูไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเกลือใส่ด้วยจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อย เพราะว่ามันจะได้มี กลิ่นหอมๆของซีอิ๊วอ่ะ น้ำตาลน้ำไม่ใส่นะ เพราะว่ามันมี รสชาติหวานของกระดูกหมูอยู่แล้ว สงสัยน้ำน้อยอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวนะขอใส่เกลือก่อนนะ เอาจ้าแล้วเราก็มาใส่เกลือกัน ก็ใส่ไปพอประมาณ แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดจ้ะ แล้วก็ตั้งเคี่ยวไปแบบนี้แหละเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูของเราจะเปื่อยนะ เวลามันเดือดเนี่ยมันก็จะเป็นฟองใช่ไหมล่ะ ฟองของพวก กระดูกที่มันออกมาเป็นเลือดๆน่ะ เราก็มาตักมันออกนะ มันจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยใส เดี๋ยวนะขอไปเร่งไฟก่อนนะ เห็นไหม มันก็จะเป็นฟองแบบนี้ เราก็ ช้อนฟองมันออกจ้า น้าจะตั้งซุปของน้าไปอย่างเงี้ยจ้ะ สักชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงนะ เพราะน้าชอบเนื้อเปื่อยๆ ก็ปล่อยให้มันเดือดไป เรื่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะ คือตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆอะนะ แล้ว พอได้สักชั่วโมงครึ่งเราก็ค่อยเอาพริกกับ ผักกาดดองไปใส่แล้วเราก็ค่อยมาชิมน้ำซุปกันจ้ะว่ามันออกรสชาติยังไง เพราะผักกาดดองเนี่ยมันก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆเค็มๆอยู่แล้วนะ มันก็จะไปทำให้รสชาติพวกนี้ เข้ากันได้พอดี น้ายังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวนะ เดี๋ยวน้าค่อยมาใส่ทีหลัง ตอนนี้ตั้งให้มัน เดือดไปอย่างนี้ไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาดูมันตอนสักชั่วโมงครึ่งผ่านไปเนาะ
จ้ะนะก็หั่นผักกาดดองไว้แล้วนะ แล้วเราก็มีพริกเพราะว่า กระดูกหมูที่น้าต้มมาไว้น่ะ มัน ไปได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราผักกาดดองไปใส่กันเลยจ้ะ อ้อผักกาดดองเนี่ยมันมาในถุงแล้วก็มีน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ไปล้างมันก่อนนะ ถ้าไม่งั้นน่ะ บางทีอ่ะมันจะเค็มจนเกินไป อ่ะแล้วก็ผักกาดดองใส่หม้อกันเลย อ่ะนี่นะ แล้วเราก็ตั้งต่อไปเงี้ยจ้ะเรื่อยๆ เทเลยแล้วกัน ตักยากมาก อ่ะ มีพริกด้วย นี่ออกอีกไหม นี่ เดี๋ยวเราก็ตั้งต่อไปเงี้ยจ้ะเรื่อยๆ จนกระดูกหมูเราได้ที่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตักใส่จานกันเลยจ้ะ
และต้มจืดของเราก็เสร็จแล้วนะน้ำไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะ พอดีว่าผักกาดดองอ่ะมันมีรสชาติเยอะอยู่แล้ว ก็เลยไม่ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ เราก็มาตักใส่ชามใส่ถ้วยกันเลย เนื้อก็เปื่อยแล้ว เนื้อหมูกระดูกหมูนี่แหละ ใส่พริกหน่อย นี่เลยจ้า ต้มจืดกระดูกหมู ผักกาดดอง ของน้าไม่ยากเลยใช่ไหม ลองไปทำดูนะจ๊ะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า